สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดู 3 สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้น สมัครใช้งาน Google AdSense ว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับที่เราต้องมีแน่นอนครับก็คือบัญชี Google นะครับ บัญชี Google ก็คือ การใช้บริการ Gmail ของ Google นั่นเองนะครับ หรือว่า Account Mail นะครับ สมัครบัญชี Google เพื่อที่จะล็อกอินไปยัง Google Drive นะครับ สมัครบัญชี Google เพื่อที่จะ เข้าไปที่ YouTube เพื่อที่จะคอมเมนต์ต่างๆนะครับ นั่นก็คือบัญชี Gmail ที่เราได้รับบริการอีเมลต่างๆ จากตัว Google นะครับ เราต้องเตรียม Account นะครับ ซึ่งการตั้งชื่อ Account ของเราก็อาจจะตั้งชื่อให้มันดู มีความเป็นสื่อถึงตัวเราหน่อย ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเอาชื่อกับนามสกุลนะครับ มาตั้งชื่อเพื่อที่จะให้เป็นมาตรฐานนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ Gmail ของเรานะครับ สมัครบัญชีเพื่อเข้าสู่ AdSense นะครับ ซึ่งก็เป็นการบริการรวมทุกอย่างของ Google นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่ต้องมีก็คือบัญชีของ Google ตัวต่อมาครับที่จะต้องมีนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่เราสามารถที่จะ verify message ได้นะครับ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้งานอยู่ แล้วก็ที่อยู่ไปรษณีย์ก็คือที่อยู่ที่บ้านของเรานะครับ เพื่อที่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ ชื่อที่อยู่ไปรษณีย์นะครับ ก็จะ ใช้ในการเชื่อมโยงบัญชีธนาคารของเราเพื่อที่จะรับชำระเงินนั่นเอง นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเราก็มี 2 สิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวต่อมาครับก็คือนะครับเมื่อเรามีข้อมูลก็คือ อีเมล Account ของ Google นะครับ มีหมายเลขโทรศัพท์ มีที่อยู่ แล้วเราก็สามารถที่จะ เชื่อมต่อชื่อของเว็บไซต์หรือตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ เข้ากับตัว AdSense นะครับ โดยที่ AdSense ก็จะมีการ generate ID ให้เรานะครับ ก่อนที่เราจะนำ ID นั้นไปแปะไว้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือบัญชีของ Google หมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่ไปรษณีย์สำหรับการรับจดหมาย Verify ข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมในการรับเงิน นะครับ แล้วก็ มีเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ที่เราจะเอา โฆษณาไปลงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเว็บไซต์เราจะมาพูดถึงว่ามีประเภทไหนบ้างนะครับ โดยที่เราสมัครเข้าไปใน AdSense กรอกข้อมูลเหล่านี้แล้ว แล้วเราก็จะได้โค้ดชุดหนึ่งที่เอาไปแปะในเว็บไซต์ของเราเพื่อที่ให้โฆษณามาลงนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะเริ่ม สามารถที่จะดูแดชบอร์ดต่างๆ ได้ว่าอาทิตย์นี้เรามี คนเข้ามาดูหรือว่ายอดวิวเท่าไหร่นะครับ มี เพจไหนของ ปรับปรุงตัวเว็บไซต์เพื่อที่ให้คนเข้ามาใช้งานได้มากขึ้น นั่นก็หมายถึงโฆษณาที่จะเข้ามามากขึ้น แล้วก็ผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวท่านที่สนใจในเรื่องของการหารายได้ นะครับกับ Google AdSense สามารถที่จะติดตามได้จากช่องของเราครับ ขอบคุณครับ